เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง quest ทางผ่านนะครับที่จะทำให้เราสามารถแลกใบลีอาวุธเกรด A ได้นั่นเองนะครับ โดย quest มีชื่อว่าเหรียญเวทมนต์เงื่อนไขในการรับ quest นะครับเพื่อนๆจะต้องมีเลเวลตัวละครตั้งแต่เลเวล 40 ขึ้นไปนะฮะถึงจะสามารถรับ quest ได้ มาเริ่ม quest กันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นคุยกับคนเฝ้าโกดังโซลินที่อยู่ที่โกดังภายในหมู่บ้านนักล่า คุย quest กับเขา เลือก quest เหรียญเวทมนต์ จากนั้นให้เราไปคุยกับหัวหน้าสหภาพนักล่าเบอร์นาร์ดภายในสมาคมนักล่า แล้วเขาจะให้เราตามหาเหรียญทองมังกรของคานดิส ซึ่งสามารถหาได้ที่บริเวณป่ากระจก มอนสเตอร์ที่ต้องล่า หมอผีฮาริดลิซัตแมน หัวหน้าเผ่าฮาริดลิซัตแมน เมื่อเราได้เหรียญทองมังกรของคานดิสมาแล้ว ให้เรากลับไปคุยกับโซลิน แล้วเราจะได้รับบัตรสมาชิกชมรมสะสมเหรียญขั้นที่ 3 ซึ่งเราสามารถแลกเปลี่ยนไอเทมกับสมาชิกชมรมสะสมเหรียญขั้นที่ 3 ได้ โดยใช้เหรียญเวทมนต์ที่เราหาได้ในสถานที่ต่างๆนะครับนำมาแลกเปลี่ยนเป็นไอเทมหรือเหรียญเวทมนต์อื่นๆได้ โดยสามารถออกตามหาได้จากการล่ามอนสเตอร์ในหลายๆ สถานที่เลยนะครับ โดยเหรียญชั้นต่ำสุดจะมีทั้งหมด 3 เหรียญด้วยกันนะครับ คือเหรียญเลือดเมดูซ่า เหรียญทองไวเวิร์น และเหรียญเงินยูนิคอร์น โดยเริ่มต้นจาก หุบเขานักล่า ลาคิน สถานที่ถัดมา ทุ่งราบเกียรติยศ หมอผี วาโนซิเลโนส สถานที่ถัดมา ฐานหน้าทีมัก กลุ่มทีมักออก สถานที่ถัดมา ทุ่งราบหาลือโหด ฮาทาฮานิชี สถานที่ถัดมา ป่าเวท ไบฟูดซีเกล สถานที่ถัดมา ป่าอสูร กลุ่มโอเอลมาฮุม สถานที่ถัดมา สุสานหลวง นักโทษห้ามตาย สถานที่ถัดมา เขตสังหาร กระสือสุสาน ธาตุทลายโลก มือธนูทลายโลก อัศวินทลายโลก สถานที่ถัดมา สวนสัตว์ป่า คูคาบูโล ละมั่ง แบนเดอร์สแนช ควายป่า สถานที่ถัดมา หุบเขานักบุญ เล็บประกายแสง ปัญญาประกายแสง พยาบาทประกายแสง ความตอมใจประกายแสง สถานที่ถัดมา สนามรบในอดีต พูดโลหิต ผู้ลุกลานไร้จุดหมาย ผู้พิทักษ์รัตติกาล เมื่อได้เหรียญมาพอสมควรแล้ว ให้กลับไปหาคนเฝ้าโกดังโซลิน จากนั้นเขาจะให้เราตามหาเหรียญเวทมนต์อีกจำนวน 6 เหรียญด้วยกันนะครับ โดยสามารถแลกได้จากสมาชิกชมรมสะสมเหรียญขั้นที่ 3 โดยจะมีทั้งหมด 3 คนนะครับ เริ่มต้นที่ Magister Patch บริเวณสมาคมนักเวทภายในหมู่บ้านนักล่า โดยไอเทมที่เราจะต้องใช้ในการผ่าน quest จะมีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกัน คือเหรียญทอง Knight เหรียญเงินฟรี และเหรียญเลือด Werewolf โดยให้แลกเผื่อไว้นะครับ อย่างละ 11 เหรียญเพื่อใช้ในการผ่าน quest NPC ตัวถัดมา คนเฝ้าโกดังฝากของแฮกเกอร์ อยู่บริเวณโกดังภายในหมู่บ้านปราสาทโอเลน ที่นี่จะต้องแลกอีก 2 เหรียญ นั่นคือเหรียญทองเคิร์กและเหรียญเงินโกเลม แลกเผื่อไว้ด้วยนะครับ NPC ตัวถัดมา นักสำรวจโรแลนด์ อยู่บริเวณด้านหน้าหอคอยคูมา ที่นี่จะต้องแลกอีก1เหรียญ คือเหรียญเลือดเดวานุน เมื่อได้เหรียญครบทั้ง 6 เหรียญแล้ว ให้กลับไปส่งให้กับโซลิน เราจะได้รับบัตรสมาชิกชมรมสะสมเหรียญขั้นที่ 2 ต่อมาเราจะต้องนำเหรียญที่เราแลกเผื่อไว้ มาแลกกับสมาชิกสะสมเหรียญขั้นที่ 2 อย่างละ 1 เหรียญทั้งหมด 6 เหรียญแล้วกลับมาส่งให้กับโซลินอีกครั้งหนึ่ง โดย NPC ตัวแรกคือช่างเหล็กดูนิง อยู่ที่ร้านช่างเหล็กภายในหมู่บ้านนักล่า ตรงนี้ให้เราแลกทั้งหมด 3 เหรียญเลย คือเหรียญทองใจแอน เหรียญเลือดซักคิวบัส และเหรียญเงินอันดิน NPC ตัวถัดมา ทหารยาม สตัน อยู่ทางออกทิศใต้ของหมู่บ้านปราสาทโอเลน ที่นี่แลกแค่เหรียญเลือดบาซิลิก เพราะอีก 2 เหรียญเราได้แลกจาก NPC ตัวก่อนมาแล้ว NPC ตัวถัดมา คนขายของเบเดเลตลาพิน จะอยู่ที่ชั้นใต้ดินของหอคอยงาช้าง ตรงนี้เราจะต้องซื้อเหรียญเพิ่มอีก 2 เหรียญ นั่นก็คือ เหรียญทองวอร์ม และเหรียญเงินไดแอก เมื่อเราได้เหรียญครบทั้ง 6 เหรียญแล้ว ให้เรานำกลับมาส่งให้กับโซลินอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะได้รับบัตรสมาชิกชมรมสะสมเหรียญขั้นที่ 1 ซึ่งเป็นไอเทมที่ไว้ใช้ผ่านใน quest ถัดไป และเมื่อเราเป็นสมาชิกชมรมสะสมเหรียญขั้นที่ 1 แล้ว สามารถไปแลกอาวุธเกรด C กับ NPC ที่เป็นสมาชิกสะสมเหรียญขั้นที่ 1 ได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งจะมี NPC ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน NPC ตัวแรก หัวหน้าช่างเหล็กเฟลิส อยู่ที่ร้านช่างเหล็กภายในหมู่บ้านปราสาทอาเดน NPC ตัวถัดมา คนเฝ้าโกดังฝากของคอลลอบ อยู่บริเวณด้านหน้าร้านขายเครื่องประดับภายในหมู่บ้านปราสาทกีรัน และ NPC ตัวถัดมา คนขายของเบเดเลตพาโน อยู่ภายในหมู่บ้านฟอรัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ quest เหรียญเวทมนต์ที่ใช้เป็นทางผ่านในการแลกใบลีอาวุธเกรด A นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถกดติดตามได้ที่ YouTube Channel Lineage2 Asia ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ